กิจกรรมความเพียร ไหว้ครูหกแปดวันที่ยี่สิบห้าครั้งที่ยี่สิบสามตอนที่สอง บทที่แปดบทสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควตาปาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทเยตนะโขภควาวัจจ วคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตาอัปปา ชิเตนะนะเสวิตพโยจายังกเมสุกามสุขนิกินิกานุโยโคหีโนคโมโอ ทุชนิโกหะระนิโยอนัต ทันสันหิโตโยจายังอนักกิลมะตานุโยโคทุกขทุกขโขอนาริโยอนันทสันหิโตเอเตเตภิกขเว อุโภอันเตนะนุอัมพะมัญชิมาปฏิปภาอัฏฐา อะเนนะอภิสพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญายะสัพโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กัตมาจะ สาภิกขเวมัชฌิมาปฏิภาอัตถะเทคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมยาอภิญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโย อทิโกมัคโขเสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิภาอัฏฐคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโข ปานังภิกขเวทุกขังอริยสัจจังยาติปิทุกขาชราปิทุกขามะละพันติทุกขา โสกปริปริเทวทุกขโท มานัสสุปายาสาปิทุกขาอัมปิเยหิสัพพโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยัม ปิชังนะละภติตัมปิทุกขัง สังคิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหา ภูโนภวะ ภาวิตานัตติทิลาคสหกตาตตตาพนันทินีเสยทิตังกามะตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยสันส ตัสสาเยวะตัณหายะอาเสสะวิรัคนิโตจาโคปนิสันตุ สักโขปุริมุตตติอานาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโธอมินีปฏิปทายสัจจัง อายะเมวะอริยโสอันทาคิโกมโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมากัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทัง ทุกขังอริยสัจจังปริญญเยติติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปานิทัง ทุกขังอริยสัจจังอริยสันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิโลโกอุทปฏิอิทังทุกขัง สามุตโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปานิทัง ทุกขาสมุทโยอริยสัจจังวานันติติมิกเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปานิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปา อินันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิ อิทังอุทปฏิอนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันตัน สัญญิกาตติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิอวิชา ทิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชา อุทปฏิอาโลโกอุทปฏิ อิทังทุกขานิโรธคามีนิปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปานิทัง ทุกขานิโรธคามีนิปฏิปทาอริยสัจจันเพวตอันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปานิทังทุกขานิโรธคามีนิปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิญายาวะกีวันตเมภิกขเวอิเมสุจตุจตุโสริยสัจเส เตสุเอวันติปริวัฏาภะวะสาลังวยาสุทังญาณทัสสนังนาสุวิสุทัง อโหสิเนวะตมหังภิกขเวทัสสะเวเกโลเกโลมเกสพัมเกสหสพัมมนิยาปชาเตทวานุสายะอตลังสม โพธิอภิสัมโพโพวจายสิงยโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุอิยันติวริวันตนังธวาสาวยังสถาบุตังญาณสันตนังสุวิสุทังโหสิ อาทาหังภิกขเว ทัตเวโลเกสังเกสพัมเกสสารนังปมานิยาปชาเทสเถวามนุสยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิสัมพุทโธมันตยาสิงญาณัญจาปนาเมตตานังอุทาปฏิอุปกาเมวิมุตจาติมาชาตินันติธานิปุนันทโวติ อิจวะโมโวจะภควตาภควาอันตมานาปัจจวกิยาภิกขุวะโตภาสิตังอวินันทุ อิมันนิสจาปนาเวยากาลสีมิพิยามเนอมันโตโกทัญญัสสาวิราชาวิสามลัง ธรรมะจะอุทาติงยังกิจาสมุทัยยัง ธัมมัง สัพพันตังนิโรธามสติปัสสติเตจะภะคะวาปะปะตังเกตุปาเทวะสัทธามนุสาเวสุงอตัมภะคะวตาปาราณสียังอิติปัสเนมิกทา เยอนุตตรังธัมมจักกังววิสัติตังอัมปาปปติยังสัมมาปันเนสัพพาเนนาวาเทวนาอาเลตาสัพพุนาเบรตินังโลตนันติภุมภาญา นางวาลนังสัตตุปาสมหาราชิกาเทวาสมันพุทธาเอสุงสัตตุมาธิกานังสัตานังสัตตุภาวตาวาสิตาเทวาสัตมุนาเวสุงตดาติตานังเทวนังสัตตุวายามาเทวาสัตตุนาเวสุงยามนังเทวนังสัตตุวาตุสิตาเทวาสัตตุวาเวสุงตุสิตานังเทวนังสัตตุวานิมาลติเทวาสัตตุมาเวสุงนิมาลตานังเทวาสัตตุวาปฏิทิมิตาลวาสติเทวาสัตนุมา สาเวสุงนามิตาสัตสวาตีนังเทวาสัตตุวาปมานิกาเทวาสัตมุตาเวสุงสัตอิทามรวตาวาติยังนิตปตเนทิกตาเยตตนังธรรมกัจจังปตติตังอตติยังธรรมะ วาพัมมะ มะเน วาเทวะ วามะเล เลนาวาภมุนาวาเกจิโลกันมันติงอิตติยาสเนเตมามุถุเตนะยวาพัมมโลกาลโลกัมพุทอาคันจิยยันสัตตตติสาโลกาธาตุสัมกัมปิสัมกัมปะสัมปะกัมปิสัมปเวทิอาปมโนจาโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุลโหสีอติกปเมเรวานังเทวานุภาอัตโขโตวาอุตนังอุทา เนติยเรสีวัตโกโกทัญโยอัญญาสิวาโกโทโกทัญโยติอิติทังวายันมโตโกทันทัญญะโต อัญญาโกทัญโยเตวตะวนา มังอโหสีติ